สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หน่อยก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะมาทำบุญทอดกฐินในเนื่องในวันออกพรรษาที่วัดสังฆวิหารเมืองสตุตการ์ทประเทศเยอรมนีค่ะวันนี้เราจัดกันในวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2568 ค่ะมีเพื่อนๆชาวไทยพุทธศาสนิกชนและครอบครัวนะคะครอบครัวฝรั่งทุกคนพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาร่วมงานกฐินกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะพิธีทอดกฐินนี้เรามี1ครั้งใน1ปีนะคะเพื่อนๆหลังจากวันออกพรรษาไปแล้วและถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในต่างประเทศนะคะเราก็มีวัดและทางวัดก็ได้จัดทำพิธีนี้ด้วยค่ะและนี่ก็เป็นภาพ ในวันอาทิตย์ที่ 12 นะคะที่บรรยากาศงานกฐินกันค่ะทางวัดได้จัดนอกสถานที่นะคะคือเป็นการเช่าฮาเลมาจัดงานนั่นเองค่ะเพราะว่าสถานที่ต้องใหญ่แล้วก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะมาขายของด้วยค่ะ งานนี้ก็มีจับสอยดาวด้วยนะคะและทุกเบอร์ก็ได้รางวัลทุกเบอร์ค่ะเพื่อนๆแม่ค้าพ่อค้าสินค้าไทยต่างๆขนมไทยนะคะทุกอย่างมารวมตัวกันในงานแห่งนี้ค่ะใครอยากทำบุญถวายสังฆทานหรืออะไรต่างๆก็สามารถทำได้ค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศในงานพิธีนะคะเพื่อนๆบางครั้งหน่อยก็ถ่ายในแนวตั้งนะคะแล้วก็ลบเพลงที่ไม่จำเป็นออกนะคะเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะคะหน่อยก็นั่งพากย์แทนค่ะ
คนเยอะมาก คุณแม่อย่าเซคุณแม่อย่าเซ คุณแม่อย่าเซ
มาร่วมสนุกสนานร่วมกันนะโยมนะ
คนเยอะมากค่ะเดี๋ยวไปดูข้างนอกนะ
ขบวนนางรำอยู่ด้านหน้านะคะ ตอนที่เราแห่กฐินนะคะ เพื่อนๆเราก็จะต้องเดินประมาณ3รอบนะคะ อันนี้หน่อยก็ลบคลิปเพลงออกนะคะ กลัวติดลิขสิทธิ์ก็มานั่งภาพนั่งบรรยายแทนค่ะ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในฮอลล์นะคะ ที่เราเดินกัน เราแห่กันครบ3รอบแล้วค่ะ แล้วพวกเราทุกคนก็มานั่งกันค่ะ ก็จะมีพระสงฆ์มาเทศน์ค่ะ ชมขบวนแห่ขบวนฟ้อนรำเลยนะคะ ก็บางทีหน่อยอาจจะใส่คลิปแบบว่าสลับไปสลับมานะคะ อันนี้เป็นขบวนตอนที่แห่นะคะ เพื่อนๆก็เราจะต้องแห่ทั้งหมด3รอบค่ะ ก็ช่วยกันแบกนะคะช่วยกันถือสบงจีวรผ้าอาบน้ำฝนที่เราจะถวายพระสงฆ์นะคะ แล้วก็มีกฐินต้นกฐินที่พุทธศาสนิกชนร่วมกันบริจาคค่ะเพื่อนๆก็ช่วยกันบริจาคคนละนิดคนละหน่อยตามจิตศรัทธาค่ะ ปีหนึ่งนั้นงานกฐินจะมีครั้งเดียวและเป็นการรวม คนไทยให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ เราไม่มีวัดเราก็มาจัดงานที่นี่แทนค่ะ เพื่อนๆเราหลายๆคนหลายๆครอบครัวก็ไม่มีโอกาสได้กลับบ้านนะคะ บางคนหลายปีก็ไม่ได้กลับ แล้วก็ช่วงเทศกาลออกพรรษานี้พวกเราก็ ไม่ได้กลับด้วยนะคะ เราก็มาจัดในต่างประเทศแทนค่ะ
ด้วยเทรุ่นไม้ รักสมัคร ที่ไทยนิรันดร์สงบ แต่ถึงรบไม่ห่างเอกราชจะไม่ให้ใครคนที สละเลือดรวมอยากเป็นชาตรี ประเทศจะไทยทวีมีใจชโย ใช่ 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 ไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ท้องถิ่นแหลมทองของแม่ ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ สายเลือดไทยสายตาบอกสายสัมพันธ์ รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย ภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีกีดกัน ตายคนไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย แสนกา ไม่เอา สินทรัพย์มีคนจน บรรพชนไทย เราลูกหลานไทยรักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย ภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีกีดกัน ตายคนไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย และโสภา ด้วยบารมี เก้าเราไทยร่มเย็นเป็นสีผ่องใส ใครคิดบังอาจ ของไทย เราของที่ไทยของที่ไทยและองค์ราชัน รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย ภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสาย ไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ตาย ปวงชนทุกคนคือไทย ตายลงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิด ภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวไดย
มาชมบรรยากาศในฮอลล์ต่อเลยนะคะเพื่อนๆช่วงนี้พระสงฆ์กำลังเทศน์ให้ศีลให้พรและก็คุยเรื่องเกี่ยวกับวันออกพรรษานะคะก็จะมีญาติโยมเอาต้นกฐินที่เราบริจาคกันมาวางไว้ข้างหน้านะคะแล้วเดี๋ยวพระสงฆ์ก็ให้เราเอาต้นกฐินกลับไปนับเงินค่ะและก็มีสินค้าไทยนะคะมากมายมาขาย มีสินค้าไทยมากมายมาขายนะคะมีกระเป๋าแฮนด์เมดมีผักผลไม้เครื่องปรุงต่างๆนะคะพริกเหมือนเราเดินในตลาดเลยนะคะเพื่อนๆตลาดไทยเลยนะคะมะเขือเปราะก็มีพริกอ่อนพริกแห้งก็มีสตอก็มีนะคะแล้วก็เงาะก็มีค่ะเพื่อนๆนี่ทุเรียนก็มีค่ะ ดูต่อเลยนะคะผักสลิดผักสดผักกล้วยน้ำว้าแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆของเขยลาวนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีปลาทูสดแล้วก็อาหารเสริมไฟเบอร์นะคะเงาะน้ำพริกแห้งน้ำปลาร้าน้ำปรุงนะคะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวที่เป็นซองขนมก็มีค่ะขนมเปี๊ยะขนมกะหรี่ปั๊บขนมอะไรต่างๆเส้นหมี่อบแห้งเส้นก๋วยเตี๋ยวอบแห้งนะคะสินค้ามากมายนะคะได้มาทำบุญได้มาเจอกันกับครอบครัวแล้วได้มาซื้อสินค้าไทยในราคาถูกด้วยนะคะแล้วการทำบุญก็แล้วแต่เราจะบริจาคนะคะเพื่อนๆไม่มีใครบังคับว่าจะต้องทำเท่าไหร่นะคะขนมไทยๆผักไทยๆนำเข้านะคะแล้วก็ผักก้านจองก็มีนะคะเพื่อนๆอะไรก็มีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ขนมที่เขาทำสดๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวมีส้มตำมีอะไรนะคะปลาทูสดปลาทูนึ่งมีทุกอย่างเลยค่ะอาหารสำเร็จรูปนะคะส้มตำปลาทอดปลาปิ้งปลาย่างนะคะอุ้ยผักนะคะหน่อไม้ผักสารพัดผักเหมือนกับไปเดินตลาดไทยที่ประเทศไทยเลยนะคะอยากได้อะไรมีทุกอย่างนะคะเพื่อนๆวันนี้มีแม่ค้ามามากมายนะคะขนมนางเล็ดนะคะไส้กรอกไส้อั่วพริก ฟักทองนะคะมะละกอสดก็มีมาค่ะ และนี่ก็เป็นฝรั่งนะคะเพื่อนๆฝรั่งน้อยหน่าก็มีนะคะขนมทองหยิบทองหยอดขนมชั้นผักบุ้งนะคะน้ำใบเตยน้ำ ชาดำเย็นน้ำชานะคะน้ำนมเย็นอะไรมีหมดเลยนะคะเพื่อนๆบรรยายไม่หมดนะคะให้เห็นตามภาพเลยค่ะว่า สินค้าเยอะมากนะคะญาติโยมก็เยอะค่ะแล้วก็สินค้าดูสิคะเพื่อนๆว้าว ถ่ายแล้วถ่ายอีกหอยสดก็มีมานะคะถุงละ15ยูโรค่ะแล้วนี่ก็เป็นพวกน้ำพริกนะคะสินค้าเขยลาวค่ะหน่อไม้ดองก็มีค่ะเพื่อนๆและนี่บรรยากาศในฮอลล์นะคะเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะอาหารสำเร็จรูปโรงทานก็มีนะคะแต่หน่อยไปไม่ทันโรงทานค่ะเขาปิดก่อนนะคะหน่อยมาสายค่ะแล้ววันนี้ก็ได้ถวายผ้าอาบน้ำฝนให้แด่พระสงฆ์ด้วยค่ะอาจจะยิ้มแย้มแจ่มใสแต่เวลาหน่อยถวายหน่อยก็สำรวมนะคะเพื่อนๆและนี่ก็คือของที่หน่อยซื้อมาค่ะก็มีกล้วยทอดมันทอดไส้กรอกไส้อั่วแล้วก็เอามาทอดสดๆที่บ้านเลยค่ะและแล้วจบจากงานเราก็ขับรถกลับบ้านนะคะเพื่อนๆก็เห็นบรรยากาศบนทางด่วนนั้นแดดออกแล้วใบไม้กำลังเปลี่ยนสีนะคะตอนนี้กำลังเข้าฤดูใบไม้ร่วงใบไม้เปลี่ยนสีก็เลยเอาวิวทิวทัศน์สองข้างทางในระหว่างที่ขับรถกลับบ้านมาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะขอบคุณที่ติดตามและรับชมพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะถ้าคลิปยาวก็เปิดทิ้งๆนะคะเพื่อนๆไม่ต้องนั่งดูจ้องนะคะ